เราจะเข้าออกประตูเดียวเท่านั้นนะครับเฉพาะสามช่องทางนี้จะเข้าจอดอยู่แค่นี้ท่านใดที่ได้แล้วเดินเข้ามาเลยนะครับ
ได้ยินบอก ทางนี้หาใจสิพอทางนี้หารออยู่ เออสองสองพันแล้วนะ
ช่างภาพอยู่ในนี้ก็ยังมีเหลือเอาเลยนะ ทายไว้ไว้เด้อคุณแม่จันทศิลป์จะได้ให้ไปนั่งบริเวณพื้นที่โน้น ได้แล้วใส่แขนไว้เลยเดี๋ยวหายเราไม่แจกนะเราแจกตาม ช่างภาพดีๆ ได้แล้วเนาะโอเค หาที่นั่งก่อนหรือท่านที่ได้แล้วนะครับหรือท่านที่มีริสแบนด์แล้วมันอาจจะแดดท่านอาจจะพักอยู่ตามร้านกาแฟตามอะไรใกล้ๆแถวนี้ได้เพราะว่าถึงเวลาพิธีเสร็จแล้วเราจะแจกตาม wristband อยู่แล้วถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในพิธีพอถึงเวลาแจกท่านเอา wristband ในแขนท่านมาติดต่อรับได้เลยนะครับเพราะมันแดดเข้าใจครับเพราะว่าเผื่อจะถึงเวลานะครับ สิบหกนาฬิกากว่าจะถึงเวลาที่จะเข้าสู่พิธีจริงๆที่ท่านสมเด็จท่านจะเดินทางมาถึงนะครับส่วนช่วงแรกก็มีพิธีเหมือนกันท่านไหนที่จะร่วมในพิธีถวายเครื่องบวง ท่านแกะติดใส่ข้อมือเลยนะครับ อ่า ตอนมายื่นท่านจะมาสามอันสี่อันบอกคนนั้นฝากคนนี้ฝากเราก็ไม่ให้นะครับเราจะให้แค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับใครอยากได้ก็เจ้าตัวมาเองนะครับฉะนั้นเราท่านจะถือมากี่อันก็ช่างถ้างั้นขอความกรุณานะครับด้วยใจอันเป็นบุญเป็นกุศลใครที่ซื่อสัตย์นะครับเอามาเพียงอันเดียวรวยตลอดไปครับผู้ใดบ่ซื่อสัตย์คอยช่วย